สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ วันนี้อาจารย์ณรีก็กลับมาพบกับทุกๆท่านอีกแล้วนะคะ ในคลิปความรักนะคะ เป็นความรัก Love Story ของชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ สำหรับ Love Story ก็เป็นการให้ไพ่เป็นผู้เสี่ยงทายทำนายความรักนะคะ เพราะนั้นเรื่องอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อาจารย์ก็ไม่สามารถกำหนดสถานะได้นะคะ ว่าจะเป็นโสด มีคู่หรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจน ตรงนี้ต้องลุ้นนะคะว่าไพ่จะออกมาอย่างไร ค่ะ ใครที่ว่าไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดูอย่างมีวิจารณญาณด้วยเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะอ่ะมาลุ้นกันเลย ขึ้นมาเป็นสี่ถ้วยเลยนะคะ สี่ถ้วย เจ็ดเหรียญนะคะ สี่ถ้วยและเจ็ดเหรียญ Lovers นะคะ ความรักมาแล้ว ชาวธาตุไฟ Temperance ความรักเข้ามาเปลี่ยนแปลงคุณเลยนะคะเนี่ย หนึ่งไม้เท้า เออ หนึ่ง หนึ่งไม้เท้าใช่แล้วค่ะ เป็นไพ่ชุดใหม่นะคะ <laughs> อาจจะดูยังไม่ชินแป๊บนึง แปดถ้วย เจ็ดดาบ เจ็ดไม้เท้านะคะ ราชาไม้เท้าค่ะ ราชินีดาบ สามเหรียญค่ะ จบด้วยห้าถ้วยนะคะ ขอดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เป็น เอ่อ Hierophant ค่ะ The Emperor นะคะ เขาอยากออกมาคู่กัน ราชาถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วย สามถ้วยนะคะ Chariot นะคะ ไพ่ของอัศวิน เด็กถือถ้วยค่ะ เป็นอัศวินเหรียญค่ะ ดูดีมากเลย <laughs> ไพ่ชุดใหม่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อัศวินถ้วยทำไมฝั่งนี้มีแต่ผู้ชาย Judgment ค่ะ Um, The Hermit นะคะ ไพ่ฤาษี จบด้วย หนึ่งดาบค่ะ อืม ขอดูพลังงานความรักก่อนนะคะ สามใบ ชาวธาตุไฟ โอ้ selling out <laughs> ทำไมขนาดนี้อะ Self sabotage อะไรขนาดนี้เนี่ย เดือนแห่งความรัก อาจารย์อยากได้ความรักโรแมนติก ทำไมแต่ละคลิป sadness โอ้ย โอ้ย อ่ะ มาดูกันก่อนนะคะว่ามันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะคะ ค่อนข้างเป็นความรักที่มันแบบดราม่ามากๆเลยนะตรงนี้นะคะ อาจารย์ขออ่านเรื่องราวของชาวกองที่หนึ่งก่อนดีกว่านะคะ เหมือนชาวกองที่หนึ่งเนี่ยได้มาพบรักนะคะกับชาวกองที่สอง แต่ว่าความรักของคุณตรงนี้นะคะ มันอาจจะช่วยทำให้คุณได้ออกมาจากสถานการณ์อะไรที่คุณไม่พึงพอใจบางอย่างนะคะ เขาเข้ามาช่วยเหลือคุณ <coughs> ในเรื่องของการเงินหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของเจ็ดเหรียญเข้ามาด้วยนะคะ เจ็ดเหรียญ Lover นะคะ สี่ถ้วย Temperance แสดงว่าชาวกองที่สองนะคะ ได้เข้ามาพบรักกันนะคะ กับชาวกองที่หนึ่ง ตรงนี้อาจารย์ไม่แน่ใจนะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูจะอยู่ฝั่งไหนนะคะ แต่ฝั่งของกองแรกเนี่ยนะคะ เป็นฝั่งที่เขาอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์อะไรที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การเรียนการทำงานหรือปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันติดขัดในชีวิตของเขาอยู่นะคะ แล้วพอชาวกองที่สองเข้ามานะ ตกหลุมรักแล้วก็ได้มาช่วยเหลือนะคะ ได้มาช่วยแก้ปัญหาหรืออาจมา support ในเรื่องของการเงิน ทำให้ชีวิตของชาวกองที่หนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ มีหนึ่งไม้เท้ามีความมั่นคงมากขึ้น แต่พอเขาประสบความสำเร็จแล้ว เหมือนกับว่าเขากลับเดินเดินหนีจากคุณไปนะคะ แปดถ้วย เออ ทำไมคุณช่วยเขาสำเร็จแล้ว เขาถึงเดินหนีจากคุณไป ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวขอดูเรื่องราวตรงนี้ก่อน เขาเดินหนีออกจากคุณไป เจ็ดดาบ เขาแอบไปด้วยอะนะคะ แอบไปโดยที่คุณก็ไม่รู้ตัวเลยหรือเปล่านะคะ สำหรับชาวกองที่สองนะ ถูกทิ้งแบบกระทันหัน ถูกเทแบบกระทันหัน หลังจากที่ไปช่วยเขาแล้ว เขารอดแล้ว เขากลับทิ้งคุณเลยนะคะ อืม เขาไปเป็นเจ็ดไม้เท้ากับอะไรเอ่ย เจ็ดไม้เท้ากับราชาไม้เท้า เขาไปอยู่กับคนอื่นนะคะ คนที่เหมือนกับว่าก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือเขาเรื่องการงานเรื่องอะไรด้วยนะคะ แต่ตรงนี้ สิ่งที่เขาได้นะคะ เหมือนกับว่า สามเหรียญ เขาได้เรื่องราวของการช่วยเหลือด้านการเงินที่มากยิ่งไปกว่าเดิม มากกว่าที่ชาวกองที่สองช่วยเขานะคะ เขาไปอยู่ตรงนี้แล้วเขาแบบว่า อาจจะได้มีกิจการของตนเอง หรือว่ามีอะไรที่เหมือนเขาใฝ่ฝันเอาไว้นะคะ สำหรับราชินีดาบคนนี้นะคะ แล้วก็ไปอยู่กับ ราชาไม้เท้า แต่สิ่งที่เขาได้ทำไว้กับชาวกองที่สอง เขาก็เศร้าเสียใจนะคะ เป็นห้าถ้วย เขาก็รู้สึกผิดนะคะ มันก็เป็นบาปอยู่ในใจของเขา อ่ะ มาดูชาวกองที่สองบ้าง คุณเป็นยังไง ขึ้นมาใบแรกคุณเป็น Hierophant น่ะ คุณเป็นคนดี เป็นคนดีมากนะคะ เป็นคนที่แบบมีความซื่อสัตย์ มีน้ำใจ เป็นคนที่ยินดีช่วยเหลือคนอื่นๆ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ คน คุณเป็น Emperor ด้วยคุณมีอำนาจนะ อาจจะมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของที่ทำงานการทำงานตรงโน้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เห็นใจขี้สงสารคนอื่นด้วยนะคะ หนึ่งถ้วยเข้าไปช่วยเขาดูสิ เข้าไปช่วยเขาแล้วหลงรักเขานะคะ หนึ่งถ้วยตรงนี้หลงรักชาวกองที่สอง เนี่ยเป็นความรักที่พัฒนาจากการได้ไปช่วยเหลือเกื้อกูล ความมีมิตรภาพต่อกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน เป็นเพื่อนกันในที่ทำงาน หรือว่าเป็นหัวหน้าลูกน้องที่ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ อืม คุณเข้าไปช่วยเขาโดยที่แบบคุณทุ่มเทสุดๆเลยนะ เป็นชาริออตเข้าไปช่วยเหลือเขา เป็นพระเอก เป็นนางเอกขี่ม้าขาว ขี่ม้าคู่เลยนะคะ เข้าไปช่วยเขานะคะ ทำให้เหมือนกับว่า เขาเองเนี่ยได้พบกับโอกาสที่ดีนะคะ โอกาสที่ดีแล้วเขากลับไปเจอคนใหม่ พอคุณช่วยเขาแล้ว เขากลับไปเจอคนใหม่อ่ะนะคะ เป็นอัศวินเหรียญน่ะ ดูดีนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือเขาในเรื่องของการเงิน แถมอัศวินเหรียญคนนี้กลับเป็นคนที่ อืม ตกหลุมรักนะคะ กับแฟนของชาว กองที่สองด้วย อาจารย์ไม่แน่ใจว่าคุณเป็นเพื่อนกันด้วยหรือเปล่า นะคะ หลงรัก แฟนของเพื่อนด้วย นะคะ หรือเป็นคนรู้จักกันในที่ทำงานเดียวกัน แล้วก็มาหลงรักจากการที่ ชาว กองที่หนึ่งเนี่ยได้มารู้จักกับชาวกองที่สองแล้วเข้ามาในในที่ทำงานในแวดวงอะไรบางอย่างของเขาก็ได้เจอกับ คนที่เป็น เอ่อ อัศวินเหรียญนะคะ ตรงนี้นะคะมันมีเรื่องราวที่เป็นเหมือนโชคชะตาของคุณน่ะนะคะ ในการที่ทำให้เหมือนกับ คนคนนี้เป็นคู่ผ่านของคุณนะ เขามารู้จักคุณเพื่อเขาจะได้เจอกับคู่ของเขานะ คุณก็โศกเศร้าเสียใจมากๆนะคะ คุณรู้สึกว่าแบบ ขัดแย้งใจด้วยนะคะ เหมือนกับ คือตัวคุณน่ะเหมือนถูกทำร้ายทั้งสองด้านเลย ด้านของคนที่คุณรู้จักกับด้านของแฟนของคุณนะคะ เลยทำให้คุณนิ่งเงียบนะคะ เศร้าเสียใจเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะ สำหรับ Hierophant ตรงนี้ แต่โชคดีที่ความเป็นคนที่ดีของคุณเนี่ย คุณก็เลยแบบพยายาม <coughs> เข้าไปในเรื่องของศาสนา เข้าไปเยียวยาจิตใจของตนเองนะคะ พยายามที่จะ อยู่ให้ได้ด้วยตนเองนะคะ โอ้เศร้ามากเลยนะคะ สำหรับชาวกองที่สอง คุณเป็นคนดีมากเลย แต่คุณกลับถูกทำร้ายโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นอะไรบ้าง พลังงานความรักที่ดึงดูดคุณและคู่ของคุณ selling out โอ้โห เจ็บลึก ถูกแทงเข้าไปปักที่อกนะ เจ็บมากนะคะ คุณคิดจะทำร้ายตนเองนะ แต่อาจารย์ว่าคุณไม่ทำนะคะ คุณก็ยังมีความเป็นคุณธรรมที่อยู่ในใจของคุณ คุณรู้สึกเป็นผิดดาบ ผิดบาปถ้าจะทำร้ายตนเองนะคะ คุณได้แต่เศร้าเสียใจ ได้แต่แยกตัวอยู่คนเดียว isolation นะ โดดเดี่ยวตัวเอง เพราะว่ามันเศร้าเหลือเกิน ไม่อยากมาพบหน้าผู้คนเลย โอ้ยน่าสงสารมาก อาจารย์ขอดูต่อให้นะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ สำหรับคนดีๆนะคะ ไพ่ของนักบวชหรือว่าฤาษีคนนี้นะคะ อืม หรืออย่างเงี้ยที่เขาพูดกันว่าดีเกินไปหรือเปล่านะคะ พอแบบ เหมือนกับว่าบุคลิกภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันแบบอาจจะไม่เข้ากันหรืออะไรบางอย่าง สำหรับชาวกองที่สองพอมาอยู่กับชาวกองที่หนึ่ง เอ่อ ชาวกองที่หนึ่งมาอยู่กับกองที่สองได้ไม่นานก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนอาจจะมีอะไรที่มันไม่เข้ากันไม่คลิกกันน่ะนะคะ อาจจะเบื่อจะอาจจะอะไรแล้วแบบไปหาอีกคนหนึ่งที่เขาแบบดูโรแมนติก ดูเอาใจใส่ดูแบบมันมีอะไรที่แบบดีกว่าเหนือกว่าชาวกองที่สองตรงนี้นะคะ ทั้งๆที่กองที่สองเนี่ยจริงใจกับคุณมากๆเลยนะ อืม อ่ะ ขอดูก่อนนะคะว่าชาวกองที่สองนะคะ ฤาษีของเราคนนี้จะเป็นอย่างไร เด็กถือถ้วยนะคะ ก็ยังแบบมีความรู้สึกที่มันซ่อนอยู่ในใจ เออ เด็กถือไม้เท้านะคะ ยังมีความรู้สึกที่มันซ่อนอยู่ในใจ แต่ว่าพยายามที่จะก้าวต่อไปกับชีวิตนะคะ ไปเริ่มต้นในเรื่องงานเรื่องอะไรใหม่ๆนะคะ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าลาออกไปทำงานที่อื่น หรือว่าไปทำอะไรที่เป็นธุรกิจส่วนตัวของคุณหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามีข่าวดีเรื่องงาน หรือว่ามีความมั่นคงในเรื่องงานที่คุณจะไปเริ่มใหม่ตรงนี้ ขอดูต่ออีกสามใบเลยนะคะ เป็นราชาเหรียญค่ะ เป็นหกดาบ อืม ออกไปพักกายพักใจ ออกไปทำตามความฝันของตนเอง แล้วคุณดูสิในที่สุด <laughs> จากฤาษีกลายเป็นว่าทำตามความฝันของตัวเอง ทำธุรกิจอะไรแล้วมันแบบ มันกลายเป็นคนที่ร่ำรวยมาเลยอะนะคะ เป็นคนที่ดูดีมากๆนะคะ คนที่ชาวกองที่สองไปคบใหม่นะคะ อาจจะเป็น ราชา เอ่อ เป็นอัศวินเหรียญ แต่ตอนนี้ไพ่ของฤาษีของเราเป็นราชาเหรียญแล้วค่ะ คุณกลับมายิ่งใหญ่มากเลยนะคะ สำหรับนักบวชหรือว่าฤาษีคนนี้นะคะ ในที่สุดคุณก็ทำได้นะ แสดงว่าคุณทำบุญมาเยอะ แต้มบุญของคุณเยอะแล้ว เอ่อ เหมือนสวรรค์ก็อยากส่งเสริมให้คนดีเนี่ยได้ประสบความสำเร็จตรงนี้ จะเป็นยังไงต่อนะคะ แปดเหรียญ คุณค่อนข้างตั้งใจทำงานของคุณนะคะ โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างมากนะคะ จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ สำหรับคนดีๆแบบนี้ จะมีใครเข้ามาไหมคะ ห้าดาบ อืม คุณยังต้องรอก่อนนะ เพราะว่าความรู้สึกขัดแย้งใจอะไรเก่าๆที่คุณเคยถูกทอดทิ้งตรงเนี้ยนะคะ โอ้ ความรู้สึกมันดราม่ามากเลยค่ะ คุณยังลืมมันไปไม่ได้อะ อีกนานไหมที่ นักบวชคนนี้หรือราชาเหรียญคนนี้จะทำใจได้อีกนานไหมคะ ว้าว อีกไม่นานนะคะ The Fool เร็วๆนี้เองนะคะ เขาจะรู้สึกเป็นอิสระปลดปล่อยอะไรแย่ๆ ความรู้สึกแย่ๆที่เคยถูกทิ้งตรงนี้ไปนะคะ เป็นอิสระกับตนเอง แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตที่แบบว่ารักตนเองได้ ดูแลตนเองได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบไปหมกตัวอยู่กับเรื่องงานนะคะ เพื่อให้ลืมความทุกข์อีกแล้ว ว้าว เป็น The Fool นะคะ เข้าใจชีวิตนะคะ แล้วก็ มีความสุขกับอิสระของตนเอง อ่ะ ขอดูอีกสามใบนะคะ จะมีใครเข้ามาในชีวิตไหม เจ็ดดาบ โอ้โห ชาวกองที่หนึ่ง คุณ คุณ คุณแอบส่องเขาด้วยอ่ะ ดูสิ เจ็ดดาบ แอบส่องเขาอยู่นะ พอเห็นเขาสำเร็จแล้วอ่ะ จะเกิดยังไงขึ้นกับชาว เอ่อ กองที่สองคะ ราชาไม้เท้า Empress ว้าว จะมีคนแนะนำให้คุณรู้จักนะคะ กับคนที่เหมาะสมนะ ราชาไม้เท้าอาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เห็นใจแนะนำให้คุณรู้จักกับ Empress คนที่จะมาเป็นคู่ครอง เป็น มีความเหมาะสมกับคุณมากนะคะ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่ดี เป็น Empress นะคะ มีความเข้าใจเข้าอก เข้าอกเข้าใจในเรื่องราวของคุณ เห็นใจคุณนะคะ คุยกันรู้เรื่อง คุยกันถูกคอ แล้วก็เป็นคนที่เก่งบริหารสิ่งต่างๆ ธุรกิจหรืออะไรที่คุณทำอยู่เนี่ยได้นะคะ คุณได้ทั้งคู่ชีวิต แล้วก็ได้คู่ทางธุรกิจหรือคู่ปรึกษาที่ดีเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ว้าวเลยนะคะ อ่า สรุปด้วยอย่างไรเอ่ย สรุปด้วยอย่างไร ห้าเหรียญนะคะ อืม ชีวิตเขากำลังดีแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร ชาวกองที่หนึ่งเหมือนพยายามกลับมาวนเวียนอยู่ในชีวิตเขาอีก หรือว่าเพราะเห็นเขาโอเคแล้ว เขามีชีวิตที่ดีแล้วคะ นั่นสิ เกิดอะไรขึ้น อ่า คุณพยายามกลับเข้ามาวนเวียน เห็นไหมคะ High Priestess ชาวกองที่หนึ่ง พยายามกลับเข้ามาวนเวียนในชีวิตของชาวกองที่สองนะ เห็นเขาประสบความสำเร็จในชีวิตพยายามที่จะเข้ามาเป็นมือที่สามค่ะ อ่ะ จะเป็นยังไงต่อ เด็กถือเหรียญนะคะ ราชินีดาบ และราชาดาบ <laughs> โอเคเลยนะคะ เหมือนกับว่าณตรงนี้นะคะ คุณสองคนเนี่ยนะคะ ทั้งราชาเหรียญหรือว่าไพ่นักบวชเดิมนะคะ กับ Empress เนี่ย มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความเข้าใจกันมากๆนะคะ มันไม่มีใครที่จะมาแบบเป็นตัวแทรกกลางได้เลยนะคะ สองคนตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ อาจจะทำธุรกิจอะไรร่วมกัน หรืออาจจะแบบเหมือนแต่งงานกันแล้วมีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจก็ได้ เห็นไหมคะ อืม นะ อาจารย์รู้สึกว่าคือคนเราเนี่ยเจ็บแล้วมันก็จำอะนะคะ ใครจะแบบว่า <laughs> เนาะ ใครแบบว่าจะไปใจอ่อนได้ทุกเวลา ทั้งๆที่เหมือนกับชาวกองที่หนึ่งเนี่ยเคยคิดว่าถ้ากลับมาง้อกลับมาอะไรเนี่ย เขาก็เคยใจอ่อนกับเรา เขาเคยช่วยเหลือเราทุกอย่าง ครั้งนี้เขาก็ต้องช่วยเหลือเรา เขาต้องใจอ่อนกับเรา แต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ ราชินีคนนี้ก็ได้มาเติมเต็มความเข้มแข็งนะ แล้วตัวของนักบวชเนี่ยผ่านกาลเวลาผ่านความเจ็บปวด เขาเรียนรู้ชีวิตเขาเข้าใจชีวิตมากขึ้น แล้วยิ่งเขาได้เจอกับคนดีๆตรงนี้นะคะ เขาจะรู้เลยว่าเขาจะไม่มีทางทำให้คนดีๆแบบนี้เสียใจแบบที่เขาเคยเจอมาอีก ชาวกองที่หนึ่งคุณคิดผิดแล้วนะคะ อืม <laughs> โอ้ ทำไมมันดราม่าขนาดนี้นะคะ เดือนแห่งความรักจะขอความรักโรแมนติกก็ไม่ได้นะคะ ไพ่ขา <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานนะคะ เด่นชัดในเรื่องของใครบ้าง ตรงนี้ถ้าถามว่ามีธาตุไฟไหม เมษสิงห์ธนูมีได้นะคะ มีธาตุเหรียญไหม เอ่อ มีธาตุดินไหม <laughs> นะคะ มังกรพฤษภกันมีได้นะคะ มีธาตุน้ำได้ไหม ชาวราศีมิถุนก็ได้นะคะ ธาตุน้ำถ้วยก็มีนะคะ เป็นได้หมดเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานของราศีไหนหรือคนเกิดวันไหนจะมาแรงกว่ากันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนธาตุไฟด้วยกัน โอ้ย <laughs> ไฟด้วยกันทำกันซะแล้วนะคะ เมษสิงห์ธนู อ่ะ ขอดูต่อก่อนนะคะ คนเกิดวันเสาร์ เอ่อ เวอร์ Virgo นะคะ คนราศีกัน ขออีกหนึ่งใบนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้ดีกว่านะคะ ต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ Intuition นะคะ คุณจะใช้ชีวิตนะคะ ด้วยสติปัญญานะ ด้วยความถูกต้องต่อกันนะคะ ทั้งราชาเหรียญแล้วก็ทั้ง Empress ตรงนี้นะคะ สองคนน่าจะช่วยกันสร้างชีวิตให้มันมีความมั่นคงได้เลยนะคะ ฉลาดทั้งคู่เลยนะ Seek Beauty <laughs> หาความสวยงามความโรแมนติกนะคะ ในความรักของคุณด้วยนะคะ อย่ามัวแต่เพ่งแต่เรื่องงาน โฟกัสแต่เรื่องงานอย่างเดียวนะคะ Fresh approach นะคะ คุณได้เจอทางใหม่อะนะคะ คุณไม่ต้องแบบไปเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าอีกแล้วนะคะ คนใหม่ที่แสนดีเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนนะคะ เห็นทางเลือกใหม่มีความสดใสในชีวิตที่แสนสวยงามจริงๆนะคะ ว้าวเลย <laughs> ว้าวมากเลยนะคะ ในที่สุดความดีนะคะของคุณก็ทำให้คุณได้พบเจอกับคนที่ดีแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะ สำหรับชาว เอ่อ ธาตุลม เอ่อ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ขอดูอีกหนึ่งกอง เอ่อ อีกหนึ่งเด็กนะคะ เอ่อ give your relationship a change อืม เขาเรียกว่า work on your partnership นะคะ น่าจะเป็นจากตรงนี้นะคะ ที่ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะ มันพัฒนาจากคนที่แบบเข้าใจกันเห็นใจกันนะคะ กลับมารักกันได้ในที่สุดนะคะ รักในความดีของทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ สำหรับ เอ่อ นักบวชเดิมนะ ที่กลายมาเป็นราชาเหรียญกับ Empress คนนี้นะคะ Passion อืม คุณน่ะนะคะ จะมี Passion กับคู่ครองของคุณแล้วนะคะ คุณจะไม่สนใจใครเลยชีวิตนี้นะ นอกจากในเรื่องของความดีที่เขามีให้คุณแล้วนะคะ คุณก็รักเขาอย่างแบบหมดใจ <laughs> รักเขาหลงเขานะคะ เห็นเขาดีงามเป็นที่หนึ่งในชีวิตคุณว่า Empress คนนี้ก็คือแสงสว่างในชีวิตของคุณนั่นเอง Calling in your soulmate นะ Calling in your soulmate นะคะ คุณเจอแล้วแหละ soulmate ของคุณเนี่ยนะคะ ชาวธาตุไฟคนคนนี้นั่นเองนะคะ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ หรือธาตุไฟเองอาจจะเป็นคนที่ทิ้งเขาไปหรือเปล่านะคะ ทิ้งคนดีๆไปหรือเปล่า อ่า นะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้กับ ชาวกองที่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วชาวกองที่หนึ่งจะเป็นอย่างไร ต่อจากนี้ชีวิตของชาวกองที่หนึ่งจะเป็นอย่างไร เอ่อ เด็กถือดาบนะคะ เมจิกเชียน เป็นราชาเหรียญนะคะ เหมือนตัวคุณน่ะก็จะพัฒนานะคะ พัฒนา เอ่อ ในเรื่องของความรักของคุณกับอัศวินเหรียญคนนั้นนะคะ ก็ต้องอยู่กันไป ต้องพัฒนาธุรกิจอะไรร่วมกันไปนะคะ ตรงนี้ แต่มีโอกาสที่มันจะได้เติบโตนะ สร้างชีวิตได้เช่นกันนะคะ อืม แต่ว่าณตรงเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่าพอไปอยู่กับเขาจริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ดีอย่างที่ฝันที่คิดไว้นะคะ หรือว่าคนที่เป็น เอ่อ ไพ่ของนักบวชตรงนี้จริงๆเป็นคนที่ดูแลคุณมากนะคะ ดูแลคุณดีมากนะคะ เขาไป ไปกับเขาตรงนี้แล้ว เขาอาจจะไม่ได้ดูแลคุณมากเท่าไหร่นะคะ มีเด็กถือดาบอะ เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนเอาแต่ใจต้องการให้คุณดูแลเรียกร้องเยอะหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้คุณอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้นะคะ ในเรื่องของการมีความสุขในชีวิตรักตรงนี้เท่าไหร่นะคะ อ่ะโอเค ตรงนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกปัญหาก็มีทางออกนะคะ ทุกเรื่องราวเนี่ยมันถูกกำหนดมาแล้ว มันไม่ได้มีเหตุบังเอิญบนโลกใบนี้นะคะ เพราะนั้นเราเป็นคู่กรรมที่ชดใช้กรรมต่อกันแล้ว เราก็ต่างต้องไปมีชีวิตใหม่ของตนเองนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีชีวิตที่มีความสุขต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ